ข้าวนำนางจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิจอดเอาให้เบิ่งจ้ะว่ามีหยังกินแน่เนาะ ต้มแซ่บเอ็นแก้วจ้ะ กะละมังหนึ่ง เอาถ้วยน้อยมาแบ่งพร้อม แซ่บๆ มาเด้อจ้ะ กินเลยดีกว่าจ้ะ ได้เวลาแซ่บ อันนี้ฮ้อนๆ โอ้ย หนึ่งกะละมังเอ็นแก้วฉ่ำๆ เอาแต่เอ็นอย่างเดียวเลยค่ะ เพราะว่าอยากกิน ใช้เวลาโดนหลายว่าส่วนสิได้กิน เพราะว่านางส่วนมากสิเป็นแบบว่าเฮ็ดแล้วกินเลยจั่งซี้แหมจ้ะ เอ้า ต้มไปต้มมาหยังมันคือบ่เปื่อยวะ 2 ชั่วโมง เสียงรถ เลิกเรียน เด็กน้อยเลิกเรียน ผู้ใหญ่เลิกงาน กินดีกว่า ตำซั่ว ใส่เม็ดกระถินพร้อม แคบหมู แล้วก็ผักต่างๆ นานาจ้ะ โอ้ หลายคัก ชะอมเพิ่นเอามาฝาก แซ่บ หมากแข้ง เลิศๆ กินกับหยังก็แซ่บ แต่ว่าแกงใส่หน่อไม้แซ่บสุด หมากแข้งไหมจ้ะ ซุปหน่อไม้ส้ม สุขสันต์วันศุกร์ เมนูพิเศษ มากินเหี่ยใช่ปะ เบิ่งยอดเนาะ ตะปะตะปะ แซ่บดี เดี๋ยวมื้อใดต้องไปหาน้ำยานางกับหน่อไม้อีกรอบ สิแกง แกงใส่ยานาง หน่อไม้ ใส่เห็ด หอมๆ ศูนย์รวมของมัน มื้อนี้ ไม่จะน้องแซ่บๆ สดจังเลย ทำน้ำใส่ แซ่บ โล่งคอ เดี๋ยวสิไปเก็บใบกะเพรามาใส่หม้อ กินข้าวแล้ว นางต้มจนเปื่อยแล้วนางเทน้ำถิ่มแล้วนางมาเฮ็ดน้ำซุปใหม่ เข้ากันครับ ตำซั่วต้มแซ่บ ผักเยอะๆ บัวบกจ้ะ บักใหญ่เลยเพิ่นเอามาฝาก บ่เคยกินก้านใหญ่ปานนี้จักเทื่อ ว่า ขนมจีนน้ำยา ผักชะอม แซ่บ อาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้ ขนมจีนน้ำยาตีนไก่ เพิ่งไปซื้อตีนไก่มา แกมชะอม คือสิเลิศ อันนั้นก็สิกิน อันนี้ก็สิกินจ้ะ โอ้ แต่แนวอยาก ตอนนี้มากิน รอใหญ่ก่อน ลูกนางบ่กินตำบักกอตอนนี้ ยังผู้น้อยอยู่มั้ง นี่ เอาใส่ลงไปแซ่บดี ใส่แกงหน่อไม้คือสิปังคัก แกงเปอะ ใส่หมากแข้ง หั่นข้าวโพดใส่จักหน่อย โอ้ แฮ่งหอม แฮ่งหวานคักจ้ะ จังมอไซค์